ก็สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็วันนี้ ช่องเซียนเกอร์ Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมารีวิวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เซียนเกอร์ อุปกรณ์ตกปลานิลนะครับ ว่า มีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ มีถามนะนะถามเข้ามากันเยอะนะครับ ก็ว่าใช้คันอะไรรอกอะไรสายอะไรชุดสายหน้าใช้อะไรบ้างก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ได้ออกหมายนะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ก็ใครที่ออกหมายก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอุปกรณ์ตกปลานิลเซียนเกอร์กันนะครับผม ว่าใช้อะไรกันบ้าง ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเซียนเกอร์ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับทำคลิปสั้นนะครับรีวิวอุปกรณ์ ตกปลานิลของเซียนเกอร์ให้ชมนะครับผมก็ไปชม ชุดสายหน้ากันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเป็นที่ใช้นะครับก็จะเป็น ลูกหมุน เบอร์แปดนะครับ แล้วก็ ตัวเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับผม ก็ ใช้สาย พี อี นะครับ พี อี ถักสี่ ยี่สิบปอนด์ครับผม ยี่สิบปอนด์ ก็ผูกกันแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ การผูกของผมก็จะ สายหน้า พี อี ก็จะเอามาไว้ข้างหน้านะครับ เป็นตูด นี่นะครับ ที่ใช้เป็นตูดแบนนะครับ ตูดแบน ศูนย์จุดแปด เทคนิคของผมก็ชอบเอา สายหน้าไว้ ข้างข้างหน้าตูดเบ็ดนะครับ จะไม่เอาไว้ข้างหลังนะครับ วิธีการผูกของผมนะครับ ก็ผูกไม่ยาวนะครับ สองข้อนิ้วนะครับ สองข้อนิ้วเรานี่นะครับ ผูกไม่ยาวครับปลานิลครับ ประมาณนี้ครับ ชุด ชุดเบ็ดนะครับ ก็จะเป็นตะกร้อนะครับ ตะกร้อสามเซนนะครับ ตะกร้อวิ่งนะครับ แล้วก็ตะกั่ว ตะกั่ว ตะกั่วผมใช้จะเป็น ยี่สิบกรัมนะครับ ตะกั่วยี่สิบกรัม เหลี่ยมมะเฟืองนะครับ ตะกั่ว ทรงมะเฟือง ทำยี่สิบกรัมนะครับผม แล้วก็ เม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟมที่ใช้จะเป็นเม็ดโฟมเล็กนะครับ ถ้าตกปลานิลนะครับ เพราะว่าปลานิลจะเป็น ปลาที่แทะข้างๆตะกร้อนะครับ จะไม่ไม่ดูดกินข้างบนนะครับ จะใช้เม็ดโฟมเล็กจะดีกว่านะครับผม ก็ อุปกรณ์ต่อไปก็เป็นรอกนะครับ รอกตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับหลักร้อยก็ซื้อมาจาก จีนนะครับสั่งมาจากจีนสามร้อยกว่าบาทก็ใช้ดีนะครับผม ใช้มาปีกว่าแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ เบอร์ สามพัน ครับผม ซี เอส เบอร์ สามพัน แล้วก็สาย เอ็น นะครับต่อไปสาย เอ็น สาย เอ็น ผมจะใช้อยู่ที่ สิบ ปอนด์โหลดนะครับของไทลีนนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ ใช้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเหนียวพอได้อยู่ ก็ถ้าไซส์ใหญ่ผิดคิวมาถ้าไม่มีต่อก็ เรียบร้อยครับผม ก็มีเคยมีผิดคิวมาหลายตัวครับ ก็เอาอยู่ครับผมถ้าไม่มีต่อนะครับ ก็ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็น สายหน้าไปเนาะสายหน้า รอกไปแล้วก็จะเป็นคันนะครับสุดท้าย ท้ายก็จะเป็นคันนะครับคันที่เซียนเกอร์ใช้ก็จะเป็น นี่นะครับ ไอว่าอุลตร้าไลท์นะครับ สิบฟุตครับผม weight ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ แปดทับสิบห้านะครับแปดถึงสิบห้า นะครับ ก็เป็นคันอ่อนนะครับ ด้ามไม้ คันอ่อนครับผมไอว่า ใช้ สำหรับตกปลานิลนะครับก็ action มันจะออก นิ่มๆหน่อยสายหวานนะครับ ถ้าคันไอว่าที่เราใช้อยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อุปกรณ์ ชุดปลานิลเซียนเกอร์นะครับผม ก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะครับผมแนะนำเข้ามาได้นะครับผม ก็ยินดีครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ